สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่วัดศรีจันทราวาส ตำบลท่าข้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับนำพาทุกท่านมาเบิงเรือดังของบ้านหนองจันครับนี่ครับเรือขุนกังนาวาเป็นเรือสี่สิบฝีพายครับเรือลำนี้เพิ่งทำสาวใหม่มา หมาดๆนะครับยังบ่ทันได้ลงทำการแข่งขันนะครับนี่ผมนำพาบรรยากาศเรือลำนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับ เรือสีนี่เอิ้นว่าสียังบ่ทันได้แห้งอยู่นะครับนี่คือเรือขุนกังนาวาเป็นเรือประเภทสี่สิบฝีพายครับเดี๋ยวนำพาทุกท่านมาเบิ่งโตเรือ ติดสี ออกฟ้าๆอ่อนๆ สวยงามครับท้องเรือเป็นท้องเรือสมัยใหม่แล้วนะครับเป็นท้องเรือบ่แม่นท้องเรือแบะนะครับ ส่วนหลายฟังจังหวัดนครพนมสมัยก่อนเนี่ยเรือเพิ่นจะเฮ็ดเรือท้องแบะๆใหญ่ๆนะครับเป็นหยังจังเฮ็ดจังสั้นเพื่อให้มันป้านน้ำนะครับเนื่องจากว่าน้ำโขงนี่มันแห้งนะครับแต่เฮ็ดท้องเรือแบนๆตื้นๆมันจะ มันจะป้านน้ำนะครับมันสิบ่ล่มนะครับผิดกับเรือฝั่งทางเมืองอุบลนะครับทางเมืองอุบลทางร้อยเอ็ดทางยโสนะครับท้องเรือสิเป็นท้องเรือเล็กๆแล้วก็ลึกๆนะครับ สังเกตตอนนี้เรือเพิ่นก็ยังเป็นท้องแบนแล้วก็ลึกอ่ากระบ่ลึกท้องแบนแล้วก็ยังตื้นๆอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าระดับนี้ถือว่าเป็นเรือที่ปรับเข้ามาในยุคเรือใหม่หลายแล้วนะครับแต่ก่อนสิแบะกว่านี้นะครับแล้วก็ท้อง แบนๆแต่ถ้าเป็นเรือทางจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสเพิ่นสิเป็นเรือ ท้องลึกๆนะครับท้องเล็กๆแล้วก็ลึกแต่ว่าบ่ได้ลึกหลายนะครับเนื่องจากว่าทางนั้นน้ำเพิ่นบ่แห้งน้ำโขงนี่น้ำสิแห้งครับแต่เฮ็ดท้องเรือแบะๆอ่าเลิกเลิกๆน้อยๆนี่มันสิล่มนะครับ นี่ครับเรือลำนี้เป็นเรือที่มีชื่อเสียงโด่งดังคันพูดถึงเรือขุนกังนาวาคันฟังทั้งนี้บ่มีไผสิบ่ฮู้จักครับ นี่ครับผมนำตัวเรือมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับส่วนฝีพายเรือลำนี้นะครับส่วนหลาย ก็สิเป็นคนฟังสปป.ลาวมาพายน้ำนะครับแล้วก็คนฟังบ้านเฮานะครับก็สิพายน้ำนะครับ เที่ยวก่อนนี่ผมมาเฮ็ดคลิปเรือนะครับผมถามพระครู่เพิ่นว่า เรืออยู่นี่ กะจะมีเอาไปแข่งฟังสปป.ลาวนำนะครับ แล้วก็ฟังสปป.ลาวถ้าเพิ่นมีสนามแข่งขันก็สิมาเอาเรือจากทางนี้ไปแข่ง แต่ถ้าบ่มีสนามแข่งขันฟังเฮามีสนามแข่งขันเช่นเมืองนครพนมจังซี่ก็จะเอาฝีพายทางนั้นเพิ่นมาเสริมนะครับกับฟังฟังเฮานะครับถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องสำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณี สองฝั่งนะครับ ฝั่งสปปลาวกับฝั่งจังหวัดนครพนมเฮานะครับ ฝีพายก็จะมาจากทางนั้นนำนะครับ นี่ครับ ผมนำเรือลำนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ปีนี้จะเห็นเรือลำนี้ลงโลดแล่นในสนามแน่นอนนะครับ สนามนครพนมกะสิเห็น สนามฝั่งสปปลาวกะสิเห็น ส่วนสิขึ้นชื่อว่าเป็นเรือชื่อเรือหยังนั่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าแข่งบ้านเฮาจะเป็นเรือขุนกังนาวา ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เรือยาวทุกท่าน ติดตามเรือลำนี้นำนะครับ ที่นี่นี่บ้านหนองจันทร์ ตำบลท่าคล้อ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับ